ต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านรับชมรายการ สิ่งดีๆที่ผ่านมา เชิญรับชมได้ณบัดนี้
อาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงสร้างคุณูปการอันใหญ่หลวงทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุขโดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสานต่อพระราชปณิธานในทุกราชการเพื่อสร้างความอยู่ดีกินดีสุขภาพอนามัยที่ดีให้กับปวงชนชาวไทยอย่างสืบเนื่องต่อมาจนถึงปัจจุบัน นับตั้งแต่แรกเริ่มที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสุขภาพอนามัยของประชาชน หากด้วยพระมหากรุณาธิคุณประชาชนชาวไทยจึงได้ยังมีกำลังใจฝ่าภัยโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันเพราะรู้ว่าอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่พระราชทานทั้งแนวทางและปัจจัยในการคุ้มครองประชาชนไทยให้ปลอดภัย
โรคระบาดนี้ก็ไม่ใช่ความผิดของใครแล้วก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือเราเป็นหน้าที่ ที่จะ ดูแลแก้ไข ให้ ดีที่สุด แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับ โรคมีการบริหารจัดการ มีแผน เผชิญเหตุมีการ ระบบ ในการปฏิบัติ แก้ไขให้ถูกจุดในเวลาเดียวกันก็ต้องให้ ประชาชนได้เข้าใจถึงวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องและเหตุผลที่จะต้องปฏิบัติ เพราะว่าการมีระบบ หรือแผน ก็ จะลดปัญหาลงไปหรือจะแก้ได้ในที่สุด
หมอหมออาจจะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้ฝากเป็นกำลังใจให้คุณหมอกับพยาบาลด้วยค่ะ
พระบรมราโชบายในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานไว้เมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เป็นแนวทางในการรับมือควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างมีประสิทธิภาพครบทุกมิติ ซึ่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ากรุงเทพมหานครก็ได้รับพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่สำคัญและเป็นประโยชน์แก่โรงพยาบาลอย่างครบครัน ทรงจัดหาจัดซื้อจัดสร้างด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นจำนวนมากเพื่อพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลและสถานพยาบาลครอบคลุมทั่วประเทศ สร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ร่วมแรงร่วมใจกันในการทำหน้าที่ดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ซึ่งล้วนมาจากพระวิสัยทัศน์และพระมหากรุณาธิคุณในการช่วยเหลือปวงประสบกนิกรของพระองค์อย่างแท้จริง เหนืออื่นใดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าถนนราชวิถีเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร โดยอาคารเฉลิมพระเกียรติสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งกองทัพบกโดยกรมแพทย์ทหารบกศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าและโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้ร่วมกันจัดสร้างขึ้น ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในด้านการแพทย์การสาธารณสุขมาโดยตลอดและทรงอุปถัมภ์องค์กรการกุศลสมาคมและมูลนิธิต่างๆจำนวนมากจึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณและสิริมงคลแก่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้ร่วมกันเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทสานต่อพระมหากรุณาธิคุณพระเมตตาด้านการแพทย์และการสาธารณสุขอย่างมั่นคง
สถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะก็ให้ความสนพระทัยความเป็นอยู่สุขภาพทั้งกายและใจของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคนต่อมาจนถึงในรัชกาลปัจจุบัน ตัวอย่างเช่นในสถานการณ์แพร่ระบาดของ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในหลวงของเรา ให้ความสนพระทัยและ ได้ให้ความช่วยเหลือ พสกนิกรชาวไทยและชาวต่างประเทศที่อยู่ในประเทศของเราเป็นอย่างดี ผลงานเป็นที่ประจักษ์โดยที่ ดับเบิลยู เอช โอ ให้การยอมรับประเทศไทยว่ามีการสาธารณสุขที่ยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง ครับ
จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่แผ่นดินไทยมีพระมหากษัตริย์และพระราชินีคู่บุญบารมีที่ทรงตระหนักว่าสุขภาพพลานามัยของประชาชนเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศนอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังทรงให้ความสำคัญถึงการเพิ่มคุณภาพการบริการรักษาพยาบาลให้บริการผู้ป่วยด้วยเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพสูงและครบวงจร พระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติและน้ำพระราชฤทัยอันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อความผาสุกของประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้เป็นแบบอย่างให้กับทหารของพระราชามุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจในทุกมิติเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน พระราชกรณียกิจนานับประการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบสานรักษาต่อยอดสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวไทยแล้วนะคะว่า วันนี้ใต้ร่มพระบารมีพระบรมราชจักรีวงศ์ยังทรงให้ความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชกรณียกิจทางด้านการแพทย์การสาธารณสุขการเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแห่งนี้นะคะเท่ากับเป็นการสะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อวงการแพทย์และสืบต่อไปในอนาคตอย่างมั่นคงตลอดไปสวัสดีค่ะ
เรื่องราวของพระราชกรณียกิจที่ทางสถาบันได้ดูแลพสกนิกรปวงชนชาวไทยมาอย่างยาวนานนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำรัสแก่เอกอัครราชทูตในโอกาสที่เดินทางมาร่วมประชุมที่กระทรวงการต่างประเทศค่ะ เชิญชมค่ะ
สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสแก่เอกอัครราชทูตที่กราบบังคมทูลถามในโอกาสเดินทางมาร่วมการประชุมที่กระทรวงการต่างประเทศ
วันนี้ที่ศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ไทยที่ประจำการในต่างประเทศทั่วโลก
บาท ปกเกล้าปกกระหม่อม พระราชโองการ
ที่เดินทางมาร่วมการประชุมเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่
นำคณะเอกอัครราชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานราชทูตและกงสุลใหญ่
ที่ปฏิบัติราชการอยู่ในหกสิบห้าประเทศทั่วโลก
ที่ประจำการในต่าง
ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศจัดขึ้นระหว่างวันที่
ได้จัดให้มีการ
สิบเก้า
ประชุม
ถึง ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
พบปะท่านทั้งหลาย จะได้ แลกเปลี่ยนนะ
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อรับพระราชทานพระบรมราโชวาทแล้ว
จุดยืนนั้น นิยม ของ
บังคมทูลถามว่า
ในโอกาสนี้ได้มีพระราชดำรัสแก่เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน
โดยที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้พบปะคนไทยในต่างประเทศเป็นประจำซึ่งต่างชื่นชมในพระปรีชาสามารถและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
สหราชอาณาจักร ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานพระราชกระแสไปยังชุมชนไทยในต่างประเทศ
เขาก่อนเราก็เจอกันที่ ลอนดอนตอนงานบรมราชาภิเษกของ พระเจ้าชาล ได้เห็น ความน่ารักของคนไทยได้เห็นความภูมิใจในการเป็นไทย ได้เห็นมิตรจิตมิตรใจของคนไทย ก็ปลื้มใจก็ กลับมา ก็ยังคิดถึงพวกเขาตุ๊กตาที่เขาให้ก็ยังตั้งอยู่ในบ้าน บนโซฟามองทุกครั้งก็นึกถึงพวกเขา ก็ฝากความรักความคิดถึง แล้วก็ความปลื้มภูมิใจที่เขารักษาความเป็นไทยและเป็นผู้แทนของประเทศชาติและสังคมไทย แล้วไม่ว่าคนไทยอยู่ที่ไหนถ้าเกิดเขามีความตั้งใจมีความภูมิใจในการรัก บ้านเมืองภูมิใจในบ้านเมืองก็อยู่สบาย แล้วความเป็นไทยไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็รอดทั้งนั้นฝากความรักและคิดถึงไป เขาด้วย
ข้าพระพุทธเจ้านางสาวอาจารีศรีรัตนพันธ์เอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์รา
ส่วนเอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์ราเครือรัฐออสเตรเลีย ได้กราบบังคมทูลถามถึงประสบการณ์
รัฐออสเตรเลีย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตกราบบังคม
ขณะเสด็จไปทรงศึกษาที่ออสเตรเลีย ในโอกาสที่ปีหน้าผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลีย
โดยที่รัฐบาลไทยอยู่ระหว่างการเตรียมการต้อนรับ เอกราชวร
จะเดินทางมาเยือนประเทศไทย
จากใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
พลเอกเดวิดเฮอร์ลี่ เป็น นักเรียนในร้อยร่วมชั้นร่วมรุ่นกับข้าพเจ้า รู้จักกันตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบห้า ตอนเราเข้ามาจากพลเรือนมาเป็นนักเรียนนายร้อยชั้นหนึ่ง เรียนด้วยกันจนถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วก็มีการติดต่อ มาเสมอ ก็ การไปออสเตรเลียนี่ ก็มีความ น่าประทับใจและมีประโยชน์เพราะว่าได้อยู่ ประมาณเจ็ดปี ตั้งแต่เป็นนักเรียนโรงเรียนมัธยมหรือเตรียมทหาร และ เข้าศึกษาโรงเรียนร้อยอีกสี่ปี จากนั้นไปอยู่หน่วยทหารต่างๆอีกหนึ่งปีก็เจ็ดปี คือ ได้ประโยชน์ในการ ได้ความรู้ได้ รู้จัก เข้าใจชีวิตของ คนออสเตรเลียทั้งคนในเมืองคนต่างจังหวัด ทุกอาชีพเพราะว่าทหารสมัยนั้นก็มาจากหลายอาชีพ แล้วก็ได้ รับการฝึกให้อดทน ให้อดทนให้อดกลั้น และ ให้มีร่างกายจิตและจิตใจที่แข็งแรงซึ่งก็เหมาะสมสำหรับ ข้าพเจ้าในวัยหนุ่มสมัยนั้น ก็ได้ความรู้แล้วก็ได้เพื่อนมา ถ้าเกิดศึกษาที่ไหนก็ตาม ตั้งใจศึกษารู้เขารู้เรา ศึกษาให้ได้ตามที่เราต้องการก็ดี เพราะฉะนั้นการต้อนรับพลเอกเฮอร์รี่ก็เป็นจุด หมาย หนึ่งซึ่ง เป็น symbol หรือเครื่องหมายแห่งความเป็นมิตรระหว่างทั้งสองประเทศ
พระพุทธเจ้าใน
เอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญราชอาณาจักรกัมพูชาได้กราบบังคมทูลถามถึงความคาดหวังต่อทูตในโลกปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงและขอพระราชทานคำแนะนำเพื่อนำไปปฏิบัติ
โลกเปลี่ยนแปลงเสมอ ประเทศชาติและโลกสังคมในโลกเปลี่ยนแปลงตลอด ก็ จะบอกว่าคาดหวังก็ไม่ได้คือเป็นหน้าที่ของพวกท่านที่จะ ศึกษาอย่างที่บอกพูดไปเมื่อกี้แล้วว่า ศึกษาสถานการณ์วิเคราะห์สถานการณ์ แล้วก็ รู้หรือวิเคราะห์สถานการณ์ versus ตระหนักและรู้ใน ความต้องการของประเทศชาติ แล้วก็มา apply เอา เพราะงานทูตนี่เป็นงาน dynamic ไม่ใช่ static มัน มีมีขอบเขตมีกฎเกณฑ์อยู่แต่ ขอบและกรอบกรอบของของ งานทูตนี่คือ dynamic ตลอด อย่างที่บอกว่าไม่ใช่ถือค็อกเทล ถือแก้ว ไทยแลนด์ไทยแลนด์อย่างเดียวเหมือนสมัยเมื่อตอนข้าพเจ้าเด็กๆทูตก็ทำแค่นั้นถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องเออ ต้องรู้ ต้องเป็นคนไทย ต้องทันสมัยแล้วต้องปรับเพราะอาจจะเจออะไรแปลกๆเพราะว่าการทูตเนี่ยบางทีมันก็ จริงใจบ้างไม่จริงใจบ้าง หรือจริงใจในผลประโยชน์ แล้วก็ต้องเจอคนไม่จริงใจเยอะ ในหลายๆรูปแบบ แต่เราก็ต้องรักษาความในว่าจริงใจ ของเราไว้เพื่อดำเนินธุรกิจดำเนินภารกิจของเราไปได้ แต่ด้วยจิตใจที่ดีจิตใจที่เป็นธรรม
ข้าพระพุทธเจ้านายณัฐวัฒน์บุญสนราช
และเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานแนวทางการปลูกฝัง
เอกอัครราชทูตณ กรุงเบอร์ลิน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
เรื่องของความผูกพันของคนรุ่นใหม่กับประเทศไทย
กราบบังคมทูลว่า ใน
รุ่นเก่ารุ่นใหม่ มันมีตลอดเวลา รุ่นใหม่ก็กลายเป็นรุ่นเก่าไม่ ไม่แน่ว่ารุ่นใหม่คืออะไรรุ่นเก่าคืออะไรเพราะสมัยเราหนุ่มๆกันเราก็รุ่นเราใกล้เคียง เขาก็ว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่คนสมัยนี้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นสมัย สมัยลุงสมัยป้าคนเขาคิดอย่างนี้อย่างนั้น คนรุ่นใหม่ ไม่มีความคิด คนรุ่นใหม่เป็นอย่างนู้นอย่างนี้เราก็เคยเป็นคนรุ่นใหม่กันทั้งนั้นที่นั่งอยู่ในห้องนี้ ก็ คนไทยก็ควรจะมีความภูมิใจว่าเราเป็น เรามีมีเชื้อ เชื้อชาติ ของของเผ่าไทยคนไทย มีขนบธรรมเนียมประเพณีมีค่านิยมมีความเป็นคนไทย มีภาษามีศาสนา แล้วก็ ทุกคนก็มีความคิด ที่ดี ส่วนใหญ่ ส่วนรุ่นใหม่รุ่นเก่านั้น สมัยก่อนตอนเป็น นักเรียนหรือเป็นเลขาตรี คนเขามาบอกทูตเขามาบอกว่าพวกคุณคนรุ่นใหม่คิดอย่างนี้คิดอย่างนั้นควรจะเป็นงั้นสมัยผมนี่ทำอย่างงู้นอย่างนี้ มันก็พอกันนั่นแหละรุ่นเก่ารุ่นใหม่อะ ทุกคน ก็ต้องเรียนรู้ทุกคน ก็ต้องเข้าใจ ประสบการณ์ก็ทำให้คนรุ่นใหม่ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้น แต่ก็ไม่มีใครอยากเป็นคนรุ่นเก่าหรอก ก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีประสบการณ์ขึ้น อย่างกระทรวงต่างประเทศชอบพูดสมัยก่อนพวกข้าพเจ้าเป็นคนหัวก้าวหน้า มันก็ต้องก้าวหน้าก้าวหน้าในทางที่ถูก ในทางที่สัมมาที่ถูกต้อง ไม่ก้าวหน้ามันก็เป็นเต่าล้านปี แต่ก้าวหน้าแล้วก็ความคิดไม่สร้างสรรค์ความคิดบ่อนทำลายมันก็ไม่ใช่ความก้าวหน้า เหมือนรุ่นใหม่รุ่นเก่าเหมือนกันคนรุ่นปัจจุบันก็คือคน รุ่นใหม่ คนเก่าพัฒนามาเรื่อยๆวันเวลาผ่านไป เกิดดับเกิดดับไป มันก็เป็นทุกวันที่เราตื่นมาเราก็เป็นคนใหม่คนรุ่นใหม่แต่เรามีประสบการณ์เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่ ก็ เหมือนกับพวกเราทุกคนเขาก็ต้องมีประสบการณ์เขาต้องได้ ความเข้าใจความรู้การเรียนรู้ต่างๆ
ท่านก็ทรงมีพระราชดำรัสนะคะในเรื่องคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าค่ะคือความคิดบ่อนทำลายก็คือไม่ก้าวหน้าค่ะ
อืม ยังไงท่านพระสิทธิ์ฟัง
เรียกว่า
พระราชกิจกรณียกิจ
พระราชกิจครั้งนี้นี่ เอกอัครราชทูตก็ถามปัญหานะ
อืม
ท่านก็ตอบได้ดีเนี่ยก็ตั้งใจ
<laughs> ก็ให้เห็นนะว่าในนโยบายเกี่ยวกับการทูตเนี่ยมันก็มีทั้งจริงใจไม่จริงใจนะแต่เราต้องจริงใจกับทุกประเทศ นี่คือจุดจุดหลักของเราเขาจะไม่จริงใจกับเราเรื่องของเขา แต่ส่วนเรื่องคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่นั้นไม่ได้สำคัญนะสำคัญว่าคุณสร้างสรรค์ไหม คุณทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้าไหม อย่างเงี้ย ดังนั้นอย่าไปติดแค่รุ่นเก่ารุ่นใหม่ที่จริง คุณรุ่นใหม่วันนี้คุณก็คือรุ่นเก่าในวันข้างหน้า <laughs> ใช่ไหม ค่ะผ่านไปวันหนึ่งก็เป็นรุ่นเก่าแล้ว <laughs> เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งต้องตั้งเน้นที่เนื้อหา ในสถาบันกษัตริย์ของเราเนี่ยก็จะมีพระราชกรณียกิจอย่างนี้ ต่อเนื่องกันมาโอ้หลายร้อยปีนะ บางทีเราก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารพวกนี้เราก็จะไปดูเรื่องอื่นๆมากกว่าก็เลยไม่รู้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย มีประโยชน์หรือว่า ทำให้ประเทศชาติเราร่มเย็นเป็นสุขทุกวันนี้ได้อย่างไร
ค่ะ
ยังมีเรื่องของ emission โครงการพระราชดำริใช่ไหม
ใช่ค่ะในเป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำสองฝั่งลำน้ำชีที่จังหวัดขอนแก่นนะคะเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะเดี๋ยวลองฟังลองดูคลิปเรื่องราวนี้จากแอนิเมชันค่ะเชิญชมค่ะ
น้ำสร้างชีวิต ลุ่มน้ำชี เป็นลุ่มน้ำขนาดใหญ่ มีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาในจังหวัดชัยภูมิ บริเวณสองฝั่งลำน้ำชี มีหนองน้ำธรรมชาติจำนวนมาก จึงเหมาะกับการเพาะปลูกและทำนา ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนิน พระราชทานปริญญาบัตรที่จังหวัดขอนแก่น ทรงมีพระราชดำริว่าลำน้ำชีในฤดูน้ำหลากน้ำจะท่วมพื้นที่สองฝั่งเมื่อถึงเวลาน้ำลดทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำจึงควรมีวิธีสำรองน้ำและหาวิธีเก็บกักน้ำให้อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อประโยชน์ในการเพาะปลูก จากนั้นได้มีพระราชดำริให้ขุดลอกอ่างเก็บน้ำเสริมคันดินกั้นน้ำให้สูงเพื่อให้เก็บกักน้ำได้มากในฤดูฝน เป็นแหล่งน้ำต้นทุนนำมาใช้ประโยชน์ด้านการเกษตร และการอุปโภคบริโภคในฤดูแล้ง สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการทำนาปลังและสามารถประกอบอาชีพเลี้ยงปลาในกระชังได้ รวมทั้งเป็นแก้มลิงที่จะช่วยป้องกันไม่ให้น้ำท่วมตัวเมืองขอนแก่นในฤดูที่มีฝนตกหนักนอกจากนี้ยังสามารถนำมาใช้ในโครงการเกษตรน้ำฝนตามทฤษฎีใหม่ได้อีกด้วย การดำเนินงานเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยมีเป้าหมายการขุดลอกและพัฒนาแหล่งน้ำธรรมชาติจำนวน สามสิบสี่ โครงการ สามารถกักเก็บน้ำได้รวม ห้าสิบแปดจุดหกห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ครั้งนี้สำนักงานกปร.ได้ประสานจังหวัดขอนแก่นและกรมวิชาการเกษตรส่งเสริมสนับสนุนการนำน้ำไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพด้านการเกษตรเพื่อให้การสนองพระราชดำริในด้านการพัฒนาแหล่งน้ำเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อราษฎรอย่างต่อเนื่องคือสามารถเพิ่มผลผลิตด้านการเกษตรและเพิ่มรายได้ทำให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นบนพื้นฐานแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงโดยส่งเสริมให้เกษตรกรใช้วัสดุในท้องถิ่นทำปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพปุ๋ยคอกและการปลูกพืชหมุนเวียนเพื่อการปรับปรุงบำรุงดินและเพิ่มมูลค่าผลผลิต รวมถึงการนำแนวคิดการปลูกพืชพลังงานทดแทนเช่นการปลูกไม้สามอย่างแต่ให้ประโยชน์สี่อย่างมาใช้ต่อไป แนวพระราชดำริของพระองค์นั้นได้ก่อเกิดคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและประโยชน์สุขแก่ประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์
ขอบคุณเรื่องราวดีๆนะคะ ที่ทางททบห้าได้นำมาเผยแพร่ใน YouTube ค่ะ
อืม
เป็นวิธีสำรองน้ำแล้วก็เก็บกับเก็บกักน้ำในช่วงการเพาะปลูกนะคะ แล้วก็ใช้ในการอุปโภคบริโภคด้วยค่ะ
เห็นว่าสารคดีแอนิเมชันชุดนี้ผลิต เพื่อน้อมถวายแด่พ่อหลวงใช่ไหม
ค่ะ ในโอกาสครบ เจ็ด ปีวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกทั้งยังเป็นการสร้างการรับรู้ให้กับเยาวชนและประชาชนโดยทั่วๆไปให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
บางทีคนแถวลำน้ำชีนี่อาจจะไม่รู้ก็ได้บางคนนะนะ เนี่ยก็ทำให้เป็นสื่อการ์ตูนท่านประสิทธิ์มองเห็นตรงนี้
อ๋อ ท่านก็เห็นว่าน้ำที่มามากในฤดูน้ำเนี่ยมันก็หายไปนะ ก็ต้องหาวิธีกักเก็บนะทำคันดินให้สูงขึ้นทำให้เป็นแก้มลิงเพื่อไม่ให้น้ำท่วมเมืองขอนแก่นเขาเรียกว่าทำได้ประโยชน์หลายอย่างทีเดียว
อืม อืม
ค่ะ เรื่องนี้ก็ตั้งแต่ปี สี่สิบ แล้วนะคะโครงการพระราชดำริชุดนี้ค่ะ
อืม จะเห็นได้ว่าน้ำน้ำท่วมเนี่ย ถ้าจะแก้เนี่ยต้องใช้เวลามากนะ ใช่ไหมต้องปลูกต้นไม้ถือทำอะไรเนี่ยแต่ ผลจากน้ำท่วมเนี่ยเราสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งได้อันนี้ง่ายกว่า นะ มากกว่าที่แก้ไม่ให้น้ำท่วม
ค่ะ
<laughs> ถ้าแก้น้ำท่วมก็คือ ถ้าจะน้ำท่วมที่สร้าง พื้นให้สูงๆ
ค่ะ
<laughs> อะไรเงี้ยนะหรือว่าก็ทำให้มันลอยน้ำได้ อะไรประมาณนั้นแต่ว่ากักเก็บน้ำเนี่ยมันก็ขุดหลุม หรือทำธนาคารน้ำก็ได้เวลาน้ำมันล้นไปแล้วก็จะไม่ไหลผ่านไปเฉยๆเรายังมีน้ำเอาไว้ใช้ในการเกษตรกรรมได้อีก
ค่ะ
อันนี้ก็
ก็เห็นได้ชัดอย่างลานนาอโศกนะคะช่วงปีหลังๆเนี่ยมีทั้งธนาคารน้ำแล้วก็ที่เก็บน้ำทำให้น้ำไม่ท่วมลานนา
อ๋อใช่ ไม่ไม่ขาดแคลน
ค่ะ
และยังช่วยชาวบ้านได้อีกนะ
ค่ะ
เพราะว่าทำให้ชาวบ้านนี่ คือเราดึงน้ำมาทำให้น้ำที่ท่วมชาวบ้านมันก็ลดลงไปด้วยเหมือนกัน นะ ส่วนในเรื่องของโครงการ เกี่ยวพระราชดำริเนี่ย ท่านทำอะไรมากมายก่ายกองนะแต่ก็ยังมีบางพวกที่เขาไม่เข้าใจนะแล้วเราจะอยู่กับคนที่ไม่เข้าใจอย่างนี้จะมีวิธียังไงกับคนที่เขาดูหมิ่นดูแคลนสถาบัน ที่เรารักเคารพอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หากหัดศรัทธาศีลพอ ฝึกจาคะต่อก่อปัญญาพุทธัง ตัดกิเลสมูลสูญยังไต่ตามสังโยชน์โคตรคนโลกใหม่